เนี่ย ทีเด็ดมาแล้ว ผลงานพี่น้อง เช้านี้ก็ได้กุ้งมาสองตัวครับผม ตัวใหญ่ๆเลย กุ้งธรรมชาติครับผมพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ความอุดมสมบูรณ์ครับผม ของแท้ครับ มาทุกคน พยายามลอบปลาช่อนก็ไม่ได้แล้วครับผมเนาะ มีคนยกลอบของเรา เดี๋ยวมาดูรอบนี้ 2 วันแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ผมมองดูผมเห็นก้ามดำๆครับผมพี่น้อง มีกุ้งเข้าแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม บรรยากาศของเรา มองไปมันจะเห็นนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้ เห็นเป็นก้ามๆ ไม่รู้เลยว่าเป็นกุ้งครับ รอจังหวะนี้นั่นจริงด้วยพี่น้อง เห็นกุ้งละ เห็นก้ามละ เดี๋ยวแกะเชือกแป๊บนึง น้ำแรงๆมันไม่ค่อยเข้าครับ มาพี่น้อง ผมดึงไม้ออกละ เดี๋ยวรู้จะโดนกี่ตัวกันครับผม อู้หู กุ้งสอง ปลาขาวหนึ่ง เนี่ย ทีเด็ดมาแล้ว กุ้งตัวงามๆ เยี่ยมพี่น้อง มาจนได้ รอตั้งนานว่าจะไม่มีกุ้งขึ้นเลย เนี่ยมันรอดได้เลยพี่น้อง ธรรมชาตินะครับผม ปลาหนึ่งกุ้งสองครับ ถือว่าหมานครับผมพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวกุ้งออกกันครับ ของเออ <laughs> หนีบแล้ว สามทรงพลังอยู่ ของแท้ตัวหนึ่ง มาคู่กันเลย ของดีแล้วพี่น้อง แบบนี้ก็คุ้มแล้วครับ สองตัว หมานๆพี่น้อง กุ้งแม่น้ำไซส์งามๆครับ ของดีธรรมชาตินานๆจะได้ทีนะครับ โอ้โห แต่ว่าโอ้โหอ้วนปักเลยพี่น้อง กุ้งโชว์หน่อยพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม สองตัวก็พอแล้วคนเดียว นี่ ย่างแซ่บๆพี่น้อง ของดีจากธรรมชาติ ผลงานพี่น้อง เช้านี้ก็ได้กุ้งมาสองตัวครับผม ตัวใหญ่ๆเลย กุ้งธรรมชาติครับผมพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ ความอุดมสมบูรณ์ครับผม ของแท้ครับ สองตัว